สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมวันนี้นะครับเกิดสภาพพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับมาอยู่ที่คอกควายของอ่าพี่จันเจ้าควายงามนะครับบ้านคำมะทอมหมู่เก้าอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี มีทางฟ้าเพิ่นมีควายงามมันเปิดอีกแล้วนะครับเป็นสาวสวยอยู่สองตัว นะครับผมเดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาเนี่ยแน่นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
แมนครับผม
เป็นสาวสวยอยู่สองตัว
แมนครับ
เอาตัวแรกก็เลยมีซื้อป่ะครับนี่
น้องงามตาครับผม
น้องงามตางามตานี่เล่าก่อนมาเลยพี่
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของไอ้เพื่อนว่าเป็นลูกของแก้วฟ้าครับคลิปที่เราก็เปิดไปแล้วล่ะครับ <laughs> กะกะเอา
อ๋อเป็นลูกของแก้วฟ้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าออกมาดำ
แมนครับแม่แม่เพิ่นดำครับ
อายุตอนนี้
อายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ
ปีครึ่งเนาะ
แมนครับประมาณปี
สูงที่
ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวก
ครับ
ฟันน้ำนมอยู่ครบอยู่
อยู่ครับแน่นครับ
นะครับผมฟันน้ำนมแน่นเลย
ยังยังทียิบอยู่ครับ
นะครับสูงที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกแล้ว
ครับ
มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับหน้าเขาเปิดสวย นะครับหน้าเขาเปิดเลยคันซ้อนเนาะ
ครับเขาสวยครับ
ขวนคูสองทางนะครับอกบักเผาใหญ่
ครับ ครับแข้งขาใหญ่ดี
นะครับแข้งขาใหญ่ดีมือตำหนิหยัง
บ่มีครับผม
ลำตัวยาวเนาะ
ครับ
มีความยาวนะผมลำตัวยาวมีความหนากระดูกใหญ่ดี อ่ะเบิ่งวันท้ายกันนะครับเบิ่งท้ายเพิ่นท้ายสวย นมใหญ่ๆสีเต่าเลยนะครับผมเบิ่งนมเพิ่นนมสวยนะครับนี่อ่ะเบิ่งเอา นะครับหางเลยขา นะครับเบิ่งขวนฝั่งนี้ตกสวงพร้อม
นี่ครับมียูนิฟอร์มนี่ครับเขาเอิดยังนี่สองอันเลยนี่ครับ
ขวน ขวนรับแอกพยางแท่นวะนี่ครับเกี่ยวมาตกตรงกลางสวง
ครับ
แล้วก็หามเงินหามทองมีครบ นะครับผมขวนดีเล็บดี นะครับเล็บน้อยกอดเขาในนะครับขาไหลด้านหลัง เอาพอดีว่าจะได้สาวสวยตัวนี้นะครับโค้งสร้างดี น้องงามตานะครับสาว สวยฟันน้ำนม
ครับ
นะครับสูงที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกเปิดเวลาเลยพี่
เปิดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้ที่เก่า
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงกันนะครับว่าเพิ่นสี สวยคือในกล่องบ่นะครับ
ครับ แต่ลูก
หน้าเขาดีโครงสร้างดี
ครับลำ
บอกเบอร์พี่น้องกันพี่
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ห้าสองหนึ่ง
ของพี่จันจาควายงามนะครับผมเปิด สาวสวยตัวแรกไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองกันได้
ครับอนาคตน่าสิร้อยสี่สิบกว่าดอกครับ
สี่สิบขึ้นน่าจะไปฮอดเนาะ
เกินผู้ละครับเกินหลาย
นะครับผมเพราะว่ามาดีแล้ว
ก็ กับเพราะว่าเพิ่นก็
อ่ะไปเลือกพ่อใช้เอาถ้าเลี้ยงไปเล็กน้อยได้อายุ นะครับพ่อมาสมกับเลือกพ่อจะเอาหนึ่งแสน
ขนก็ยังบ่ทันโลนเบิดอยู่พี่ครับเป็นแพง
คนควายน้อยยังอยู่อยู่
เป็นแพงเป็นแพงอยู่ครับปานปานมาล้างอ่านเอาเลยครับ
อ่ะนะครับ อนาคตไกลนะครับผม
ครับ
ไปพัฒนากันได้ นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวที่สองกันนะครับเป็นสาวสวยตัวหนึ่งนะครับมีซื้อป่ะครับนี่
น้องกำไรครับผม
น้องกำไลนะครับเพิ่นเราก่อมาเลยพี่
อ่าเพิ่นเป็นเสื้อสายของปังแปดริ้วอะครับเป็นลูก พ่อเพิ่นเป็นลูกของลูกปังครับผมื
อ มติด
เป็นลูกพ่อคุ้มฝูง
สายปังไปเร็วมา
แมนครับ
อายุตอนนี้
กับประมาณปีครึ่งอะครับ
ปีครึ่งกัน
แมนครับ
ฟันน้ำนมอยู่ครบ
แมนครับเป็นฟันน้ำนมแน่นทิกครับ
สูงที่
ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าครับบางทีก็วัดได้ฮอดร้อยสี่สิบปุ่นละครับ
คือสามสิบแปดบุรุษเนาะ
แมนครับถ้าไทยร้อยสี่สิบสองอะบ่ขาดเลยครับถ่ายเพิ่น
ประกันไม่ร้อยสามสิบแปดบวก
แมนครับ
โครงสร้างมาดีเลย
แมนครับ
อ่ะมาเบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่น
ไงครับ
หน้าสวยนะครับนี่
ครับ
หน้าเขานะครับขวนคูซองทางยกข้อขึ้นพี่ อ่องคอสองเซนคอขาดีกันเนาะ
ครับ
คอขาดีถุงเท้าขาวนะครับเล็บดี นะครับข้างไรด้านหลังลำตัวยาวกัน หนาใหญ่กันเนาะ
ครับ
ท่ายกสูง นะครับท่ายกสูงเอาเบิ้งกกหางพุ่มหาง มุ้ยตำเนียง
บ่มีตำหนิครับผม
หางเป็นพัวงามนะครับนมสวยกันสีเต้า
ครับนมสีเต่าครับผม
นมสีเต้าสีสวยเลย
แข้งขาใหญ่เลยครับเล็บตั้งดีครับ
นะครับแข้งขาดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
เบิ้งเล็บเพิ่นจิกดีขนาด
ครับลำตัวยาวครับ
นะครับ เล็บจิกดีครับเบิ้งเอาโครงสร้างเพิ่น ขวนดีพร้อม ผู้ที่ว่าตามหาสาวสวยโครงสร้างดี ไปพัฒนาสัมพันธ์กันพอถึงอายุผสม เลือกพอตัวไหนใส่พัฒนาง่ายเนาะ
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างมันมาดีแล้ว
ครับ
น้องกับไล่ครับสาวสวย ฟันน้ำนมครับสูงที่ร้อยสามสิบแปดบวกเปิดเวลาเลยพี่
เปิดหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนหาหมื่นหาพันราคาเนี่ยก็ต้อนได้
ต่อได้ครับ
คันเอาไปแพ็คคู่เลยทางศิลปินเศษให้
ครับผม
นะครับเป็นแต่เลี้ยงทั้งสองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้องงามตา
ครับน้องกำไร
กับน้องกำไลนะครับ หน้าตาหุ่นสูสีกันโครงสร้างใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาลำตัวเพิ่น
เรียนดี
กระดูกดีทั้งสองครับเบิ่งเอานี่ตัวนี้ก็ กระดูกดีโครงสร้างดีนะครับลำตัวยาวเลย หนึ่งแสนหาหมื่นหาพันเนาะ
ครับ
ต่อรองราคาได้บอกเบอร์พี่น้องไปลงนึงพี่
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ห้าสองหนึ่ง
ขอควายพี่จันเจ้าควายงามนะครับผมเปิดมานี่สองตัว
ครับถ่ายบักหน้าตัดอย่างดีเลยตัวนี้ครับว่า
มักตัวใดก็โทรมาเลยนะครับมีประกันเราส่ง
<laughs> ครับ
อยู่ไกลอยู่ไกลคุยกันได้นะครับถ่ายง่ายดี
ครับ
เบิ่งเอา
ถ่ายถ่ายตรงดีครับ
อ่ะนะครับมาขันมากระโทรมาเลย สารเคมีเขาพูดไลน์ครับที่จะตามชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งและชมเหมือนเคยนะครับอย่าลืมให้กดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ